อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นนางรัก ต้นนางรัก โตวันโตคืนค่ะเนี่ยค่ะป้าบัวซื้อมาหว่านหนึ่งซองเนาะเนี่ยค่ะเป็นนางรักใบขาวอีตู่ขาว อันนี้จะกินอร่อย ค่ะ เพราะว่าเขายังไม่ได้กลายพันธุ์ถ้าเมล็ดพันธุ์ตามธรรมชาตินี่เขาก็จะมีการผสมกันและกลายพันธุ์อันนี้จะไม่กลายพันธุ์ค่ะเนี่ยค่ะ ซื้อเป็นซองมาหว่านขึ้นดีจังค่ะสิบบาท เดี๋ยวให้โตกว่านี้อีกสักหน่อยค่ะ ปลูกก็ <laughs> นี่ ปลูกไว้ค่ะเป็น นางรักหน้าแล้งเป็นอีตู่หน้าแล้งเนาะเนี่ยค่ะ นี่ ด้านนี้ก็หว่านผักบุ้งค่ะหว่านผักบุ้งไปแล้ว หว่านคะน้าไปแล้ว อันนี้ค่ะเตรียมไว้แล้วเนี่ยค่ะสองวงล้อ เตรียมไว้ปลูก ผักอีตู่ผักนางรักค่ะนะคะ ตรงนี้มันก็เป็นต้นกล้วยเนาะก็ สับต้นกล้วยออกเอาไว้หนึ่งต้นค่ะ เนี่ยค่ะเอาไว้หนึ่งต้น นะคะ อันนู้นดินยังไม่พอค่ะต้องไปหาคุ้ยดินเก่ามาใส่นั่นค่ะ ลองก้นกระถางลองก้นวงล้อเนี่ยค่ะ เรามีใบกล้วยหรือเป็นฟางหรือเป็นใบไม้ก็ต้องเอามารองก่อนนะคะ รองก่อน ค่ะ แล้วก็มียาโรยปลวกก็โรยปลวกก่อนนะคะเพราะว่าปลวกชอบมากค่ะพวกใบไม้แห้งพวกนี้ค่ะ นะคะ วงล้อใหญ่มากค่ะเอา ใบตองใบกล้วยแห้งเนาะใส่ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะแล้วก็ขี้วัวใส่ขี้วัวแห้งใส่ดินใส่ดินผสมดินอ่าไม่ใช่ดินผสมดินเก่าใส่ค่ะเนี่ยค่ะ รดน้ำให้ชุ่ม อันนี้ เอาใบกล้วยแห้งใบแห้งใบตองแห้งใส่แล้ว ใส่ขี้วัวใส่ดินเก่าไปแล้วรดน้ำเพราะว่าน้ำประปาไม่ไหลรดไม่ได้ชุ่มค่ะเนี่ยค่ะ เตรียมไว้แล้วถ้าเรามียา มียาโรยมดเนี่ยค่ะมันเป็นมดแดงไฟเยอะมากๆค่ะเอายาโรยฆ่าค่ะ ไม่งั้นเขาจะขึ้นไปข้างบนไปกินใบตองกินฟางกินอะไรเรานี่แหละค่ะ แล้วทีนี้เขาก็จะ กินอ่ากัด ผักของเรา เป็นขุยเป็นอะไร กัด ผักกัดอะไรนี่ทำให้เหี่ยวค่ะ เนี่ยค่ะ จัดการเตรียมไว้แล้วแต่ยังไม่สำเร็จค่ะมาอัปเดตให้ชมก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ ด้านนี้ก็เป็นตรงรั้วเป็นกำแพงเนาะ ก็จะเอาวงล้อ ใส่ไว้เป็นแถว นะคะ เหลืออีกสองวงล้อ ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นไม้เนาะ เป็นไม้เป็นสังกะสียังไม่ได้ขนออก วงล้อนี้ได้มาฟรีค่ะ เขาให้ฟรีร้านเปลี่ยนยางรถเนี่ยค่ะ เขาให้ฟรีไปเอาเลย แต่ว่าเวลาเรามาตัดเนี่ย เราต้องใช้ใบตัดใบใบบางตัด ใช้ใบหมดไปสามใบใบละสามสิบห้าบาทก็ตกวงละร้อยเลยนะคะ เนี่ยตกวงละร้อย ตกวงละร้อยละร้อยเลยเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันตัดยากมาก เพราะว่ามันมีลวดมีอะไร แล้วก็แข็งแข็ง ล้อล้อรถ สิบล้อเนาะมันอย่างดีมันหนามันแข็ง ตัดยากมากค่ะ ตัดยากมาก ถ้า เรา อันนี้ก็นี่ใช้วงล้อแบบนี้มันก็จะตัดง่ายกว่ากัน มีดก็ได้ มีดก็ตัดได้ค่ะ เนี่ยค่ะ อันเนี้ยตัดมีดก็ตัดได้ แต่อันนู้นอันใหญ่นู่นต้องใช้ใบ ใบตัด ห้าหกเจ็ด แปด แปดวง แปดวงค่ะ ไปเอามาฟรีแต่เรามาตัดเนี่ยค่ะ มันจะตัดยากนิดนึง นะคะ ปรับปรุงและปลูกไปเรื่อยๆค่ะ ปลูกไปเรื่อยๆ เราชอบกินผักอะไรก็ หามาปลูก เป็นขวดน้ำเก่าเป็นกล่องโฟมเป็นถังเป็นตะกร้า ถ้าจะให้ดีก็เนี่ยค่ะ ระบายน้ำดีแล้วก็ง่าย สั่งทางออนไลน์ก็ได้ ซื้อตามร้านขายพลาสติกก็ได้ลูกละยี่สิบห้าบาทนะคะ ปลูกไปค่ะสวนครัวหลังบ้าน ไว้เก็บกินง่ายๆสะดวกสบายค่ะ ค่ะป้าก็ขอ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามค่ะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ